สำหรับคลิปนี้ฟ้าจะอ่านบทความของผู้ชายคนหนึ่งซึ่งได้ชื่อว่าเป็นสามี เขาได้เขียนถึงภรรยาได้อย่างน่ารักมากค่ะ หกสิบหก ล้านบาทในระยะเวลา เก้า ปี แลกอะไรไปแล้วบ้าง ในขณะที่เราออกไปทำงานที่เรารักที่เราถนัด ภรรยาอยู่บ้านเลี้ยงลูกที่เขารักแต่เขาไม่เคยถนัด เพราะทุกอย่างต้องเริ่มต้นเรียนรู้ใหม่ด้วยตัวเองทั้งหมด ณ ตอนนั้นกับคนคนนั้น ซึ่งต่อให้มีเพิ่มอีกคน ก็ต้องใช้วิธีใหม่ ไม่มีทางใช้วิธีเดิมเลี้ยงเหมือนเดิม แล้วจะได้ผลลัพธ์เหมือนเดิมได้ ขณะที่เราได้โชว์งานใหม่ๆ ได้รอยยิ้มจากลูกค้าย้อมใจ ภรรยาฝึกงานใหม่ เป็นผู้ทำบัญชี ประกันจ่ายหรือยัง ซื้อนี่แพงไปไหม นั่นถูกดีแต่ของดีไหม ขณะที่เราได้เจอคนใหม่ๆ ที่ใหม่ๆ ภรรยาได้เจอหน้าคนเดิมๆ งานเดิมๆ แต่ปัญหาไม่ซ้ำเดิม แก้นั่นเสร็จนี่ก็เกิดปัญหาใหม่ ในขณะที่เราฝืนดื่ม ฝืนทำงานดึก ภรรยาอยู่บ้าน ฝืนเฝ้าไข้ลูก เช็ดอ้วก เช็ดตัว หายาให้ลูกกิน ยานี่กินได้ไหม ยาอยู่ตรงไหน กินแล้วจะแพ้ไหม ขณะที่เรานั่งคิดงาน คิดไอเดียใหม่ๆ ภรรยาคิดหาโรงเรียนต่อให้ลูก ลูกถนัดอะไร ชอบอะไร เรียนที่ไหนดี ค่าเทอมเท่าไหร่ ไปรับไปส่งยังไง ขณะที่เรายิ้มรับกับคำชมจากลูกค้า ภรรยายิ้มกับลูกที่ช่วยเช็ดจาน ยิ้มกับวันนี้ไม่ลืมจ่ายค่าไฟ ยิ้มกับตัวเลขที่ตัวเองหาทางประหยัดได้ ขณะที่เราได้เลือกที่จะสนุกกับงานที่เรารัก แต่ภรรยาต้องฝืนทำใจให้รักกับงานที่ไม่มีสิทธิ์เลือกได้ วันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่า งานเดิมๆ แต่ปัญหาไม่คงเดิม เอาจริงๆนะครับ คนคนเดียวเป็นทั้งรักษาตำแหน่งบัญชี ตำแหน่งภรรยา ทั้งตำแหน่งแม่ของลูก ยังไม่รวมฝ่ายบุคคลสอนงานแม่บ้าน ซื้อของใช้ในบ้าน และอื่นๆอีกมากมายนับไม่ถ้วน และที่สำคัญ คนคนนั้นเราสามารถไว้ใจเขาได้อย่างสบายใจ รักเราและก็ลูกอย่างที่เรารัก หาได้จากที่ไหนครับ แถมทั้งหมดที่ทำ ไม่มีรางวัลประกาศว่า ภรรยาเราได้รับรางวัลสิบเมียดีเด่นแห่งปี รางวัลนักประหยัดค่าใช้จ่ายในบ้านดีเด่น ก็ไม่มี ผลชี้วัดรายไตรมาสไม่แน่นอน เงินเก็บของบ้านเหลือน้อยเหลือมาก จะรู้อีกทีก็ตอนแก่ตอนที่ทำงานไม่ไหวโน่นแหละ ผลลัพธ์การเลี้ยงลูกจะออกตอนไหนก็ไม่รู้ เรียนจบแล้วจะทำงานได้ไหม ทำงานได้แล้วจะแต่งงานได้ไหม แต่งแล้วจะประคับประคองชีวิตคู่รอดหรือเปล่า ก็ยังต้องลุ้นอีกนาน ไม่เหมือนเราทำงานนี้เสร็จลูกค้าพอใจยังได้รับทิป แต่ตำแหน่งที่ภรรยาทำไม่มีทิป ไม่มีโอที ไม่มีโบนัส และไม่มีวันหยุด บางคืนเราทำงานดึกตื่นไม่ไหวได้ แต่ภรรยาเตรียมตัวตลอดรู้ว่าเราเหนื่อยตื่นไม่ไหว ต่อให้เขาดึกก็ต้องไปส่งลูกไปโรงเรียนได้ สุดท้าย เงิน หกสิบหก ล้านใน หนึ่งร้อยแปด เดือน ตกแล้วเดือนละ หกแสนหนึ่งหมื่น บาท ค่าใช้จ่ายอื่นเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ค่าที่ภรรยาทำมาทั้งหมด จะจ่ายเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมดี อันนี้คิดให้ตายก็คิดไม่ออก แค่บางครั้งผมไปทำเรื่องขอมิเตอร์ไฟแทนเขา เพราะที่คอนโดที่ไม่ได้ไปอยู่โดนตัดไฟ ผมยังหงุดหงิดกับระบบขั้นตอนที่ผมไม่ชินเลยครับ ผมไม่กล้าบอกเลยว่า เงินที่มีเป็นเงินผม ผมหามาได้ ผมไม่กล้าบอกว่ารางวัลที่ผมได้รับจากงานที่ผมทำเป็นผลงานของผมคนเดียว ที่ผมมีแรงมีพลังไปลุยข้างนอกได้ ก็เพราะผมมีคนทำหลังบ้านแทน และทำได้ดีกว่าผมแน่นอน และผมก็ไม่มีวันทำได้ดีแบบเขาแน่นอนจริงๆครับ สุดท้ายที่มีกันทุกวันนี้ได้ ก็เกิดจากที่เรามีเรา เกิดจากเราช่วยกันทำมาเท่านั้นเองจริงๆครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องบ้านเสียงฟ้าใสด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยค่ะ ขอขอบคุณบทความดีๆจากคุณภูริวัฒน์ด้วยนะคะ